เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังช่วงต้นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่คลื่นใต้น้ำในโลกอำนาจท้องถิ่นปะทุขึ้น ผ่านเรื่องราวของมือปืนจ่าบึ้ง อดีตทหารม้าที่กลายมาเป็นนักฆ่ารับจ้างอันดับหนึ่งของไทย เสียงปังๆจากปืนจุดสี่ห้ากระหึ่มถนนสุขุมวิทจากเหตุการณ์สังหารเสี่ยลิมกิมยา เจ้าพ่อธุรกิจก่อสร้าง จนทำให้หลายฝ่ายหวาดกลัวและสั่นสะเทือนทั่วภาคตะวันออก ครั้งนี้เราจะเจาะลึกทุกมุม ทั้งประวัติ เทคนิคการสืบสวน และผลสะเทือนที่ตามมา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยครับ จ่าบึ้งมิใช่นามสกุลที่เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆ เพราะนี่คือฉายาที่ผู้คนเรียกขานกัน ขณะที่ยังมีชื่อจริงนามสกุลแท้ๆซ่อนอยู่เบื้องหลัง จ่าบึ้งคืออดีตทหารราบของกองพันทหารม้าที่สามหรือพันมรสามในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทย เขากลายเป็นขวัญใจของเพื่อนร่วมหน่วยด้วยทักษะการใช้อาวุธปืนหลากชนิด ไม่ว่าจะเป็นปืนคนมือ เอ็ม พี ห้า ปืนพกกึ่งอัตโนมัติจุดสี่ห้า เอ ซี พี และปืนลูกซอง ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชายนายหนึ่งซึ่งตัวเล็กแต่กระจายอำนาจอย่างจ่าบึ้งทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลและฝึกสุนัขทหารในค่ายทหารม้า ทั้งยังออกไปร่วมฝึกยิงปืนกับหน่วยปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบในภาคเหนือเป็นครั้งคราว ความชำนาญด้านการยิงปืนและนิสัยเงียบขรึมแต่เด็ดเดี่ยวทำให้เขาได้รับการจับตามองจนนำไปสู่การปลดประจำการออกจากทหารม้าอย่างกระทันหันในปลายปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จ่าบึ้งทำงานได้ดีในโรงเรียนนายสิบทหารม้าชำนาญยิงปืนมากแต่หลังกลับจากภารกิจที่ชายแดนเหมือนเขาเปลี่ยนไปมีคนบอกว่าพอออกจากกองพันเขาก็หายหน้าหายตาไปเลยมีข่าวลือว่าหลังออกจากทหารม้าจ่าบึ้งถูกกลุ่มคู่อริในวงการลักลอบค้าไม้และนายทุนท้องถิ่นยื่นข้อเสนองานรับจ้างให้เขาทำหน้าที่เป็นคนจัดการปัญหาขัดแย้งสำหรับราคาค่าจ้างที่สูงลิ่วจ่าบึ้งยอมรับโดยทันทีนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากลายเป็นมือปืนรับจ้างอันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกในเวลาเพียงไม่กี่เดือน คืนวันที่ สาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที เสี่ยลิมกิมยา เจ้าพ่อธุรกิจก่อสร้างรายใหญ่ ผู้ครอบครองโครงสร้างถนนสายหลักในภาคตะวันออก ขณะกำลังขับรถยนต์โตโยต้าแคมรี่สีดำ ทะเบียนชม สองห้าสี่ศูนย์ กรุงเทพ กลับจากการประชุมกับหุ้นส่วนธุรกิจที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองระยองกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่รถเก๋งของเสี่ยลิมวิ่งอย่างค่อนข้างช้าเมื่อนักข่าวท้องถิ่นคนหนึ่งพยายามโทรศัพท์หาข่าวก็ได้ยินแต่เสียงคล้ายปังปังปังต่อเนื่องหลายครั้งก่อนที่รถจะเสียหลักฉลับข้างทางแล้วหยุดนิ่งในพุ่มไม้ริมถนน จากรายงานของพยานที่ขับรถตามหลัง ระบุว่ามีเสียงคล้ายปืนพกกึ่งอัตโนมัติจุดสี่ห้ายิงใส่รถเก๋งจากด้านข้าง ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วในเวลาไม่เกิน สิบ วินาที หลังเสียงปังจบลง ผู้ช่วยคนสนิทของเสี่ยลิม พยายามเปิดประตูรถและดึงร่างผู้ตายออกมา พร้อมกับเสียงหวีดร้อง แต่เท่าที่เพื่อนร่วมทางเห็น เสี่ยลิมถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายกะโหลกสองนัด กระสุนฝังลึกจนจำยี่ห้อปืนไม่ได้ทันที ก่อนที่คนร้ายจะเคลื่อนย้ายกล่องปืนออกไป แล้วหลบหนีด้วยรถจักรยานยนต์ ทันทีที่รับแจ้งเหตุ ตำรวจภูธรระยอง ประสานงานกับชุดสืบสวนภูธรภาคสอง ส่งชุดนิติวิทยาศาสตร์ลงพื้นที่ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พบปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี จำนวน ห้า ปลอก กระจายอยู่บนพื้นถนน กับรอยหัวกระสุนหายไปบางส่วน พยานหลักฐานสำคัญได้แก่ ปลอกกระสุนจุดสี่ห้า เอ ซี พี บาลิสติก นำปลอกกระสุนทุกชิ้นไปตรวจสอบลายนิ้วมือและร่องรอยครูชินที่ใช้เทียบกับปืนตัวอย่าง ผลตรวจเบื้องต้น พบว่าโครงสร้างภายในตรงกับปืนยี่ห้อโคลต์ เอ็ม เค โฟร์ รุ่น Officer เอ ซี พี ที่หายไปจากคลังอาวุธของกองพันทหารม้าสามกาญจนบุรี ตั้งแต่ปลายปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ลายนิ้วมือและสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ Evidence ตรวจพบลายนิ้วมือที่ไม่ปรากฏชื่อเจ้าของชัดเจน บนด้ามปืนที่เก็บได้จากจุดตรวจค้น ในบ้านพักย่านอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นบ้านของอดีตทหารม้ารายหนึ่ง ตรวจสารพันธุกรรมในคราบเหงื่อบริเวณปลอกกระสุน ส่งตรวจจีโนมเบื้องต้น พบความเป็นไปได้จะมาจากคนที่มีภูมิหลังทางภาคตะวันออกหรือภาคกลาง พยานบุคคล Eyewitnesses ชาวบ้านสองคนรายงานว่าเห็นชายชุดดำสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ ถือปืนยาวครึ่งตัว ขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงิน ป้ายแดง เลี้ยวเข้าไปจอดที่ซอยเล็ก ก่อนจะเดินถือถุงสีดำไปยังข้างรถเก๋งของเสี่ยลิม หลังเกิดเสียงปืน ศาลตัดสินให้จำเลยมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีโทษจำคุกตลอดชีวิตตามมาตรา สองแปดแปด ประมวลกฎหมายอาญา และให้ปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และริบอาวุธปืนของกลางทั้งหมด หลังคำพิพากษาออกมา จ่าบึ้งถูกนำตัวไปควบคุมในเรือนจำจังหวัดระยอง ขณะที่ผู้บงการที่สั่งจ้างถูกออกหมายจับแยกต่างหาก แต่การพิจารณาคดีเป็นอย่างยากลำบาก เนื่องจากหลักฐานพยานบุคคลหลายคน หวาดกลัวที่จะให้ข้อมูลหลังเป็นข่าวดัง แม้จะถูกซักฟอกหลายต่อหลายครั้ง แต่ขั้นสุดท้ายศาลอุทธรณ์ยืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น การทบทวนบทบาททหารม้าในสังคม คดีนี้สะท้อนให้เห็นช่องโหว่ในกองทัพว่าบุคคลที่เคยได้รับการฝึกฝนทักษะการยิงปืนอย่างเชี่ยวชาญ สามารถลักลอบนำอาวุธออกจากคลังได้ หากไม่มีมาตรการเข้มงวดเพียงพอทำให้กองทัพภาคหนึ่งและกอรมนต้องทบทวนนโยบายการตรวจสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในหน่วย การเสริมสร้างนิติวิทยาศาสตร์ กรณีเปรียบเทียบครูซีนและตรวจสอบสารพันธุกรรม เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการนำเทคโนโลยีฟอเรนสิกมาใช้สามารถคลี่คลายคดีอุกอาจได้เร็วขึ้น ตำรวจภูธรภาคสองจึงจัดตั้งหน่วยพิสูจน์หลักฐานเคลื่อนที่ Mobile Crime Lab และฝึกอบรมตำรวจท้องที่ให้รู้จักวิธีเก็บหลักฐานอิสระ การปราบปรามกลุ่มอิทธิพลท้องถิ่น คดีจ่าบึ้งเป็นเพียงส่วนเล็กของเครือข่ายมือปืนรับจ้างที่ทำงานให้กลุ่มนายทุนในภาคตะวันออก หลังจากคดีนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ปส และตำรวจภูธรภาคสองขยายผลจับกลุ่มนายทุนเงามืดในจังหวัดระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตัวการใหญ่ถูกทยอยขึ้นศาลและช่วยลดความรุนแรงในพื้นที่ลงได้ในอีกหลายปีต่อมา บทเรียนสำหรับครอบครัวและชุมชน ครอบครัวของคนที่เคยเป็นทหารรุ่นเก่า เริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงในกลุ่มคนที่ออกจากราชการไปแล้ว ว่ามีโอกาสเข้าไปพัวพันกับโลกมืด หากขาดงานและรายได้ที่มั่นคง ชุมชนท้องถิ่นในภาคตะวันออก เริ่มตั้งกองทุนพี่เลี้ยงทหารเก่า ให้คำปรึกษาและส่งเสริมอาชีพ แก่กลุ่มทหารที่ออกจากราชการ เพื่อไม่ให้หลงทางสู่วงจรอาชญากรรม นี่คือเรื่องราวของจ่าบึ้ง มือปืนอันดับหนึ่งของทหารม้า จากอดีตทหารฝีมือฉกาจสู่การกลายเป็นนักฆ่ารับจ้างในโลกอำนาจมืด และเรื่องราวการสังหารเสี่ยลิม ทิมยา คดีที่สะเทือนใจสังคมทั้งภาคตะวันออก แต่ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่ออกกฎหมายและนำหลักนิติวิทยาศาสตร์มาใช้ ก็สามารถคลี่คลายคดีและฟื้นฟูความปลอดภัยให้กับชุมชนได้